ไม่มีความล้มเหลวใดจะยิ่งไปกว่า การที่คุณรู้ตัวว่าสามารถทำอะไรได้แต่ไม่ทำ เรื่องราวของเด็กสาวที่เกิดอยู่ท่ามกลางสังคมที่เคร่งศาสนา จนทำให้เธอกลายเป็นคนเคร่งไปด้วย แต่แล้วเด็กสาวสายเคร่งก็ได้ตั้งท้องแบบไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งมันก็เป็นการท้องก่อนแต่งที่ขัดหลักคำสอนที่เธอเชื่อมาทั้งชีวิต แม้งอุตส่าห์เคร่งมาตั้งนานแหกกฎซะเอง แล้วเรื่องราวของคนเคร่งแต่ตบะแตกจะเป็นเช่นไร เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ โอ้พระเจ้า สาวจิ้นตุ๊บป่อง ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณกำลังประสบปัญหากับการกินไข่เค็มที่เหมือนกับยกมหาสมุทรมาไว้ในไข่ฟองเดียวอยู่ใช่หรือไม่ เราขอเสนอไข่เค็มที่ฉีกทุกกฎของชื่อตัวเอง เพราะมันคือไข่เค็มที่เป็นมิตรต่อไต แบบกินเล่นก็ยังรู้สึกว่ากำลังดี ซึ่งมีทั้งแบบต้มที่สามารถรับประทานได้ทันที แต่ต้องปอกเปลือกก่อนนะเดี๋ยวกรอบเกิน และแบบดิบที่สามารถนำไปทอด หรือสุดแล้วแต่จะทำกิน เพราะนี่คือไข่เค็มบ้านสวนในตะวัน สนใจสั่งซื้อมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เด็กน้อยนามว่าแมรี่ ที่ตอนนี้เธอมางานศพของพ่อตัวเอง โดยที่แม่ก็บอกกับเธอว่า ตอนนี้พ่อบินขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้ว แต่ถึงพ่อของเธอจะตายห่าไปแล้ว แมรี่ก็เติบโตขึ้นมาแบบไม่ได้ขัดสนอะไร เพราะสังคมในเมืองที่เธออยู่ รักใคร่กลมเกลียวกันดี เนื่องจากทุกคนที่อาศัยอยู่แถบนี้ล้วนแต่เป็นผู้เคร่งศาสนาอย่างแรงกล้าทำให้แมรี่เติบโตมากับหมู่เพื่อนๆที่แต่ละบ้านก็จะปลูกฝังให้ลูกๆ เชื่อในเรื่องพระเจ้า และรักพระเจ้าแบบสุดหัวใจ เออใครจะยังไงก็ช่างแต่พระเจ้าคือ number one และคนนี้ก็คือเพื่อนสนิทของแมรี่ เธอมีชื่อว่าฮิลลารีเฟย์เรียกเฟย์กันแล้วกันง่ายดี เฟย์เป็นคนที่คลั่งและเคร่งเรื่องศาสนาเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะทำอะไร เฟย์ก็จะเอาพระเจ้ามาเป็นข้ออ้างเสมอ เรียกได้ว่าใช้คำว่าพระเจ้าแบบพร่ำเพรื่อไปหมดส่วนคนนี้คือพี่ชายของเฟย์เขามีชื่อว่าโรแลนด์เขาเป็นคนพิการขาเดินไม่ได้ เพราะตอนเด็กซนร่วงลงมาจากต้นไม้ ก็เลยต้องนั่งวีลแชร์ไปตลอดชีวิต และคนนี้คือแฟนของแมรี่ที่คบกันมาหลายปีแล้ว เขามีชื่อว่าดีน ซึ่งดูรวมๆแล้วเหมือนทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่จู่ๆดีนก็บอกกับแมรี่ว่าเขาเป็นเกย์ทั้งๆที่ตอนนี้กำลังเล่นน้ำกัน เออกูค้นพบตัวเองและแมรี่ที่รู้แบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินทำให้เธอตกใจหัวกระแทกบันไดจนไม่มีแรงจะว่ายน้ำขึ้นมาจากสระแต่ในขณะที่แมรี่กำลังจะหมดสติ เธอก็เห็นภาพเบลอจากคนที่กระโดดลงมาช่วยเธอในสระซึ่งสิ่งที่เธอเห็นก็คือพระเจ้า ที่เธอเพ้อรำพันถึงอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แถมพระเจ้ายังบอกกับแมรี่ว่าดีนต้องการเธอ เธอต้องทำทุกอย่างเพื่อช่วยดีน ช่วยยังไงว่าเป็นเกย์ไม่ได้เป็นหวัด และพอแมรี่หายจากการหัวโนแล้ว เธอก็รีบโทรไปหาแม่ก็จะเล่าเรื่องพระเจ้าให้แม่ฟัง แต่เด็กแม่ก็ไม่สะดวกคุย เพราะว่าเธอกำลังอ่อยบาทหลวงที่ชื่อเกฟที่ตอนนี้อยู่ในสถานะห่างกันสักพักกับเมียเพราะติดตรงที่เขากับเมียยังไม่ได้หย่ากัน ถึงแม้จะแยกทางกับเมียมานานแล้วก็ตาม เออผิดก็ผิดแค่ครึ่งเดียว แมรี่ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ดีนฟัง เพื่อที่ดีนจะได้หายจากการเป็นเกย์เหมือนที่พระเจ้าดำน้ำลงมาบอก แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่แมรี่จะให้ดีนสแวกแก๊กซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เธอต้องมาทบทวน ว่าจะทำไปแล้วเกย์ก็ยังเป็นเกย์อยู่เหมือนเดิม มันจะคุ้มค่ากับที่เสียสิ่งไปไหม เออของแบบนี้มันต้องลองแต่ก็เพียงเวลาไม่นานแมรี่ก็ได้ยินคำพูดที่เฟย์พูดว่าพระเจ้าเป็นผู้มอบหัวใจบริสุทธิ์ให้กับทุกคนจนทำให้ทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์เออบริสุทธิ์แค่จิตใจก็พอและร่างกายต้องการการปะทะและก็ไม่รอช้าแมรี่ก็บุกเข้ามาในห้องของดีนและทำการเข้าตีดีนแบบไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้ทั้งคู่พากันสแวกแก๊กแบบเด็กอ่อนหัดทันทีเออครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะชินไปเองเวลาต่อมาก็ถึงเวลาของการไปเรียนและในทุกๆวันเฟย์จะขับรถมารับแมรี่และรับเพื่อนสาวชาวแก๊งเคร่งศาสนาไปเรียนด้วยกันจากนั้นก็พุ่งตรงมารับดีนที่บ้านแต่พอแมรี่มาเจอพ่อแม่ของดีนพ่อของดีนก็บอกว่าตอนนี้พวกเขาส่งตัวดีนไปอยู่สถานบำบัดเนื่องจากพ่อไปเจอหนังสือเกย์ในห้องของดีนพ่อก็เลยส่งตัวดีนไปบำบัดความเป็นเกย์เพราะมันขัดหลักคำสอนของพระเจ้าแม่งมีการบำบัดความเป็นเกย์ด้วยซึ่งมันก็ทำให้แมรี่เสียใจเพราะไม่คิดว่าจะต้องมาเสียแฟนไปทั้งๆที่เพิ่งจะสแวกแก๊กกันแค่ทีเดียวและอีกสักพักสาวๆก็มาถึงโรงเรียนเคร่งศาสนาแต่ก็ใช่ว่าที่โรงเรียนแห่งนี้จะมีแต่คนเคร่งเพราะที่เหลืออีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพวกที่ไม่เชื่ออะไรแม้จะถูกกรอกหูเรื่องพระเจ้าอยู่ทุกเวลาซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเธอคนนี้เธอมีชื่อว่าแคสแซนดราเธอเป็นสาวชาวยิวที่ทำตัวห้าวๆไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองทั่วไปนั่นก็เพราะสังคมกดดันจากการเม้ามอยกันปากต่อปากว่าเธอเคยทำงานระบำโป๊มาก่อนทั้งๆที่ไม่เคยมีใครเห็นเลยสักครั้งเดียวซึ่งมันก็ทำให้แคทต้องกลายเป็นคนขวางโลกแบบนี้เออกูไม่สนโลกแต่ถึงแคทจะดูแปลกประหลาดในสายตาของทุกคนโรแลนด์วิลแชร์กลับไม่คิดแบบนั้นเพราะเขามองเข้าไปข้างในของแคทจนเห็นว่าแคทนั้นซ่อนรูปแมงโคตรหื่นและในวันนี้ก็มีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาที่ห้องของพวกสาวเคร่งเขามีชื่อว่าแพทริกเขาเป็นลูกชายของบาทหลวงกิฟที่ตอนนี้กำลังคั่วอยู่กับแม่ของแมรี่เฟย์กับแมรี่ที่เห็นแพทริกเป็นครั้งแรกก็รู้สึกตะลึงตึงๆผู้ชายที่เข้ามาใหม่ทันทีเอออยากรู้จักมักจีเวลาต่อมาโรงเรียนก็ได้จัดงานแสดงซึ่งเป็นงานที่เด็กๆทุกคนขึ้นมาแสดงความสามารถที่มีการเชื่อมโยงไปหาพระเจ้าแบบทำอะไรก็ได้ขอแค่กล่าวถึงพระเจ้าในทางที่ดีก็พอนั่นก็เพราะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่เคร่งเรื่องศาสนาเป็นอย่างมากและพอจบการแสดงบาทหลวงกิฟก็มาจบพิธีด้วยการเชิญชวนคนที่ยังไม่เปิดใจรับพระเจ้าให้ลองเปิดใจและรับพระเจ้าเข้าไปในชีวิตซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วที่เด็กพวกนี้จะเดินเข้ามาขอเข้าร่วมเนื่องจากทุกลมหายใจเข้าออกของโรงเรียนปลูกฝังให้เด็กทุกคนเข้ามาเรียนที่นี่เห็นแต่สิ่งดีๆที่พระเจ้ามอบให้แต่ถึงสังคมในโรงเรียนจะหล่อหลอมให้เด็กทุกคนเชื่อในเรื่องเดียวกันแค่กลับเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าเลยสักนิดเธอก็เลยแกล้งทำผีเข้าและชักแงกๆต่อหน้าทุกคนซะอย่างนั้นเออเอาเข้าไปและถึงแม้แคทจะทำตัวแปลกแหวกแนวจากคนอื่นทุกคนก็ยังคงให้อภัยเธอเพราะคิดว่าสิ่งที่ทำให้แคทเป็นแบบนี้ก็คือซาตานบันดาลให้เป็นทั้งๆที่สิ่งที่แคททำมันคือการประชดประชันเป็นผลมาจากการที่ทุกคนตัดสินเธอจากข่าวลือมั่วตัวนั้นต่างหากซึ่งมันก็ทำให้เฟย์สาวเคร่งเจ้ากี้เจ้าการต้องเอาเรื่องแคทมาเมามอยแบบไม่หยุดเพราะเรื่องแคทสาวหลุดโลกเป็นสิ่งเดียวที่เฟย์อยากจะพิชิตด้วยการที่จะทำยังไงก็ได้เพื่อให้แคทเปิดใจยอมรับในพระเจ้าทั้งๆที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้เลยสักนิดเออจะเอายังไงกับมันดีวะซึ่งมันก็ไร้ประโยชน์สิ้นดีเพราะยิ่งเฟย์พยายามยัดเยียดความเชื่อให้กับแคทมันก็ยิ่งทำให้แคทต่อต้านด้วยการทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เฟย์อยากจะให้แคททำเออยิ่งยัดเยียดยิ่งต่อต้าน ในขณะเดียวกันที่แมรี่เธอก็เริ่มแพ้ท้องจากการที่ไปสแวกแก๊กเปิดซิงกับแฟนที่เป็นเกย์โดยที่เธอก็ไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่าที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้คือการแพ้ท้องและพอถึงตอนมืดแมรี่ก็จะมานอนดูทีวีกับแม่ซึ่งในทีวีก็มีแต่รายการที่เกี่ยวกับพระเจ้าพระเจ้าดีแบบโน้นพระเจ้าดีแบบนี้และแบบนั้นเรียกได้ว่าทุกสิ่งรอบตัวของกลุ่มคนพวกนี้เห็นพระเจ้าสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเออไม่เคร่งให้มันรู้ไปและตอนนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาพูดเกี่ยวกับการตรวจครรภ์แต่ผลที่ตรวจออกมาก็คือเธอไม่ท้องแต่ดันมารู้ตัวเองว่าเป็นมะเร็งแทนมันทำให้แมรี่คิดได้ว่าเธอน่าจะตรวจดูบ้างเผื่อว่าการที่เธอเป็นอยู่ตอนนี้มันจะเป็นมะเร็งไม่ใช่แพ้ท้องแม่งความคิดโคตรกลับด้านเป็นมะเร็งดีกว่าท้องแต่ก็นั่นแหละครับความจริงก็คือความจริงไม่สามารถหลบหนีได้ซึ่งมันก็ทำให้แมรี่เสียใจและก็ไม่ได้โทษใครอื่นนอกจากพระเจ้าที่เธอนับถือนักนับถือหนาเนื่องจากนิมิตที่เธอเห็นในวันนั้นพระเจ้าเป็นคนบอกให้เธอช่วยดีแท้ๆแต่เธอกลับต้องมาท้องก่อนแต่งซะอย่างนั้นเออแล้วคราวนี้จะเอายังไงต่อดีวะผัวก็ดันมาชอบผู้ชายแมรี่ก็เลยจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาแม่แต่ตอนนี้แม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับลูกเพราะแม่กำลังมีความรักครั้งใหม่กับบาทหลวงกิฟเออคงต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองเวลาต่อมาแมรี่ก็มาเรียนตามปกติแต่เธอก็ดันได้ใบปลิวที่เฟย์เป็นคนทำมันขึ้นมาเพื่อเชิญชวนเพื่อนฝูงไปสวดมนต์ขอพรให้กับดีนดีนจะได้เลิกเป็นเกย์ด้วยการสวดขอพรจากพระเจ้ามันทำให้แมรี่รู้สึกโกรธเฟย์ขึ้นมาทันทีเพราะเธอบอกกับเฟย์แล้วว่าอย่าเอาเรื่องที่ดีนเป็นเกย์ไปบอกกับใครแต่มันก็ดันพิมพ์เอกสารแจกทั้งโรงเรียนถึงขนาดนี้แม่งยิ่งกว่าบอกปากเปล่าในขณะเดียวกันที่โรแลนด์เขาเข็นวีลแชร์เข้ามาคุยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับแคทจนทำให้แคทสาวห้าวใจอ่อนเนื่องจากปกติไม่ค่อยจะมีคนคุยกับเธอแคทก็เลยพาโรแลนด์มานั่งกินกาแฟและคุยกันกระหนุงกระหนิงตามภาษาเด็กจีบกันแต่ในขณะที่กำลังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันจู่ๆแคทก็สังเกตไปเห็นแมรี่ที่เพิ่งจะเดินออกมาจากคลินิกฝากครรภ์แคทก็เลยรู้ทันทีว่าแมรี่น่าจะกำลังท้องอยู่แน่ๆเออเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำและอีกสักพักแมรี่ก็เดินมาเจอกับรูปไม้กางเขนแมรี่ก็เลยด่าไม้กางเขนอย่างกับด่าวัวด่าควายนั่นก็เพราะตอนนี้เธอหมดสิ้นความศรัทธาเนื่องจากเธอพยายามทำสิ่งที่ทุกคนบอกว่าดีแต่ผลตอบแทนที่เธอได้รับคือการต้องมาตั้งท้องก่อนวัยอันควรแบบนี้เออเลิกนับถือและจากนั้นแมรี่ก็มาที่บ้านของเฟย์ที่ตอนนี้ชาวแก๊งกำลังสวดให้กับดีนเพื่อให้ดีนหายจากการเป็นเกย์แมรี่ที่ตอนนี้ไร้ซึ่งความศรัทธาก็ด่าว่าเฟย์เป็นชุดว่าการสวดขอพรมาไร้สาระสดๆเออคล้ายๆสวดมนต์ไล่พายุเฟย์ก็เลยไล่แมรี่ออกจากกลุ่มเพราะทนฟังคำด่าของแมรี่ไม่ไหวใจมันจะขาดและการที่แมรี่ออกมาจากกลุ่มคนคลั่งก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกแย่เลยสักนิดจากนั้นแมรี่ก็โทรไปหาดีนเพื่อจะบอกเกี่ยวกับเรื่องที่ตอนนี้เธอกำลังท้องแต่พอถึงเวลาพูดแมรี่ก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัวว่าดีนจะกังวลและดูเหมือนการที่ดีนมาบำบัดอาการเป็นเกย์ที่นี่มันก็ยิ่งทำให้ดีนค้นพบตัวเองหนักกว่าเก่าเนื่องจากมีคนประเภทเดียวกันกับดีนมาบำบัดที่นี่โคตรเยอะมันก็เท่ากับว่าทำให้ดีนได้เจอคู่ขาของตัวเองซะมากกว่าแม่งมีแต่เก้งแต่กวางเต็มไปหมดเวลาต่อมาแมรี่ก็มาเรียนตามปกติแคทก็เลยเข้ามาคุยกับเธอเพราะแคทเชื่อว่าแมรี่จะต้องท้องแน่ๆแต่แมรี่ก็ไม่ยอมรับเพราะถ้าหากมีคนรู้เธอจะต้องถูกส่งตัวไปบำบัดเหมือนกับดีนแถมยังต้องอับอายเพื่อนฝูงอีกต่างหากซึ่งบาทหลวงเก็บก็เห็นความผิดปกติของแมรี่ด้วยเช่นกันเขาก็เลยบอกให้เฟย์ทำให้แมรี่กลับมาเข้าร่องเข้ารอยยึดหลักความเคร่งเหมือนเดิมแล้วก็ไม่รอช้าเฟย์กับชาวแก๊งคนเคร่งก็รีบอุ้มแมรี่มาขึ้นรถเพื่อทำพิธีขับไล่ซาตานออกไปจากร่างของแมรี่แม่งอยู่ดีๆจะมาโดนไล่ผีเฉยเลยแมรี่ที่รู้แบบนั้นก็ด่าว่าชาวแก๊งผีบ้าทันทีซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้แม รี่เกลียดเฟย์หนักเข้าไปอีกเนื่องจากการกระทำของเฟย์มันก้าวร้าวแตกต่างจากตอนที่แมรี่ยังอยู่ในกลุ่มเป็นอย่างมากแม่งเผยธาตุแท้จากนั้นแมรี่ก็เดินกลับบ้านด้วยความสิ้นหวังแต่ในขณะที่กำลังเดินไปแพทริกก็ขับเวสป้าผ่านมาเขาก็เลยอาสาไปส่งแมรี่ทั้งๆที่แมรี่ไม่อยากจะไปด้วยเลยสักนิดแล้วพอมาส่งถึงบ้านแพทริกก็ขอแมรี่ออกเดทเพราะว่าเขาแอบชอบแมรี่ตั้งแต่วันแรกที่เจอแมรี่ที่ตอนนี้กำลังท้องก็เขินอายแล้วบอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกเออถ้ามึงรู้ว่ากูท้องมึงคงไม่ชวนกูหรอกเวลาต่อมาแคทก็ก่อกวนแมรี่อีกเหมือนเดิมซึ่งมันก็ทำให้แมรี่ทนไม่ไหวหลุดปากพูดออกมาว่าเธอหนักท้องแต่มันกลับเป็นสิ่งที่ดีเพราะที่แคทพยายามเค้นความจริงจากแมรี่เนื่องจากแคทเป็นห่วงแมรี่และคิดว่าแมรี่น่าจะต้องการความช่วยเหลือถึงแม้ทั้งสองคนจะไม่ค่อยถูกโรคกันก็ตามเออคนที่เพิ่งได้ดันกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยจะถูกกันจากนั้นแคทกับโรแลนด์ก็พาแมรี่ไปที่ร้านขายเสื้อผ้าเพื่อจะได้ซื้อเสื้อตัวบอกควายเอาไว้ปกปิดท้องที่กำลังบวมขึ้นบวมขึ้นทุกวันซึ่งมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแคทกับแมรี่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแถมแคทยังดึงแพทริกออกจากเฟย์เนื่องจากเฟย์มันชอบแพทริกแบบแทบจะไม่ให้แพทริกอยู่นอกสายตาทำให้สองหนุ่มสาวที่แอบชอบกันได้มีเวลาอยู่ด้วยกันแบบไม่มีก้างขวางคอแต่แมรี่ที่รู้ตัวว่ากำลังท้องก็พยายามหักห้ามใจและบอกกับแพทริกว่าเราเป็นได้แค่เพื่อนกันเออลูกมึงยังไม่ทันออกเลยจะได้ผัวใหม่อีกแล้วแต่แพทริกก็ไม่ยอมแพ้และส่งการ์ดมาบอกรักแมรี่ทำให้แมรี่มีรักครั้งใหม่ในขณะที่กำลังท้องในขณะเดียวกันที่บาทหลวงกิฟกับแม่ของแมรี่ก็ได้มานั่งกินข้าวเย็นกันที่ร้านอาหารซึ่งบาทหลวงก็อาจจะพูดพูดพูดไม่หยุดแต่เด็กแม่ก็ไม่อยากจะฟังเพราะเธออยากจะม้วนปากกับบาทหลวงพ่อไม้ซะมากกว่าแต่บาทหลวงก็รู้ดีว่าการที่เขาต้องคู่ทำแบบนี้มันไม่ค่อยจะถูกต้องเนื่องจากเขายังไม่ได้หย่ากับเมียเก่าถึงแม้จะแยกทางกันไปนานแล้วแต่ด้วยความเย้ายวนของเด็กแม่มันก็ทำให้บาทหลวงต้องตะบะแตกและม้วนปากเด็กแม่เฉยเลยเออใครมันจะไปทนได้เวลาต่อมาโรแลนด์ก็เอารูปของเฟย์ในตอนเด็กมาให้แมรี่กับแคทดูเนื่องจากพวกเขาเริ่มจะทนกับพฤติกรรมแย่ๆของเฟย์ไม่ไหวต่อไปซึ่งรูปของเฟย์มันก็น่าล้อสดๆแมรี่กับแคทก็เลยแฮกคอมของโรงเรียนและใช้รูปตลกตอนเด็กของเฟย์ทำให้เป็นรูปหน้าจอคอมแบบนี้แม่งมีอยู่ทุกเครื่องแถมแพทริกยังมาชวนแมรี่ไปงาน prom คู่กับเขาต่อหน้าต่อตาของเฟย์ที่ชอบแพทริกอยู่เหมือนกันทำให้เฟย์ปรี๊ดแตกและแก้เผ็ดแมรี่กับแคทด้วยการแอบมาพ่นสีสเปรย์ที่มีแต่คำหยาบคายไปทั่วโรงเรียนเพื่อโยนความผิดให้เขาทั้งคู่บาทหลวงก็เลยต้องมาค้นตู้ล็อกเกอร์ของแคททำให้มาเจอกระป๋องสีที่เฟย์เอามาใส่เอาไว้ส่วนตู้ของแมรี่ครูก็ดันมาเจอผลอัลตราซาวด์ที่แมรี่แอบไปตรวจมาคนเดียวทำให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้แมรี่กำลังท้องอยู่ซึ่งมันก็ทำให้แมรี่เป็นลมสลบไปเออได้ผลมากกว่าที่คิดและพอเด็กแม่รู้แล้วเธอก็จะส่งลูกไปบำบัดเหมือนกับดีนเพราะคนพวกนี้ถูกปลูกฝังมาว่าการที่ใครก็ตามเดินออกนอกลู่นอกทางจากเส้นทางความเชื่อของพวกเขาจะต้องกลายเป็นคนป่วยที่ต้องรักษาถึงแม้ว่าจะรักษาได้หรือไม่ได้ก็ตามและในคืนนั้นแคทกับโรแลนด์ก็โทรมาหาแมรี่แมรี่ก็เลยออกไปเจอกับทั้งคู่ซึ่งมันก็ทำให้แมรี่ต้องประหลาดใจที่จู่ๆแพทริกก็เอารถลิมูซีนมารับเธอนั่นก็เพื่อให้แมรี่ไปงาน prom กับเขาคืนนี้โดยที่แพทริกก็ไม่ได้สนใจเลยว่าแมรี่จะท้องหรือไม่เออดีไม่ต้องทำลูกเองในขณะเดียวกันที่เฟย์ก็ได้พามือซ้ายและมือขวามาที่งาน prom แต่มือขวาของเฟย์ที่ชื่อเทียก็ดันมาเจอบิลซื้อสีสเปรย์ของเฟย์ทำให้เทียรู้ทันทีว่าคนที่พ่นสีโรงเรียนในวันก่อนมันก็คือเฟย์ลูกพี่เธอนั่นเองแม่งโง่เป็นลูกน้องมันอยู่ตั้งนานจากนั้นงาน prom ก็เริ่มขึ้นทุกๆคนในงานก็พาสนุกสุดเหวี่ยงตามประสาวัยละอ่อนตอนแต่นแต่เฟย์ก็ดันหันไปเจอกับแมรี่และชาวแก๊งมันก็เลยรีบขึ้นไปบนเวทีและบอกให้รปภ ไล่แก๊งนั้นออกไปจากงานนี้ซะแต่แมรี่กับแคทก็ไม่ยอมออกไปบาทหลวงกิฟก็เลยมาคลี่คลายสถานการณ์เพราะไม่อยากจะให้งานกร่อยไปมากกว่านี้แคทก็เลยบอกให้เฟย์ลองสาบานต่อหน้าพระเจ้าดูซิว่าเฟย์ไม่ได้เป็นคนใส่ร้ายพวกเขาในการพ่นสีในโรงเรียนซึ่งเฟย์ที่ทุกคนคิดว่าเธอเป็นคนที่เคร่งในเรื่องศาสนาที่สุดก็สาบานว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำเพราะกลัวว่าจะเสียหน้ากับภาพลักษณ์ที่สร้างมาเทียที่รู้ความจริงก็ทนไม่ไหวและไม่อยากจะมีลูกพี่เป็นคนขี้โกหกเธอก็เลยเอาบิลซื้อสีสเปรย์ให้กับบาทหลวงทำให้ทุกคนรู้ทันทีว่าคนที่พ่นสีก็คือเฟย์สายเคร่งจอมปลอมนั่นเองอ้าวหมดกันภาพพจน์แต่ก็ยังไม่วุ่นวายพอเพราะจู่ๆดิงกับเพื่อนๆสายม่วงก็โผล่มาแต่ก็ไม่ได้มาในฐานะแฟนของแมรี่อีกต่อไปเพราะดิงก็ได้แนะนำแฟนหนุ่มคนใหม่ให้แมรี่รู้จักแม่งผัวเก่าแนะนำผัวใหม่ให้เมียเก่าเฉยเลยส่วนเฟย์ก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งและขับรถวนไปวนมารอบลานจอดรถซึ่งมันก็มั่วตัวจนเฟย์ขับรถไปชนรูปพระเยซูตัวเบ้อเร่อเทอทำให้หัวของพระเยซูหักร่วงลงมาทับรถเธอซะอย่างนั้นแม่งโคตรบาปและในขณะที่ทุกอย่างกำลังมั่วตัวอีลุงตุงนางจู่ๆแมรี่ก็เหมือนจะคลอดรถพยาบาลก็เลยมารับแมรี่ไปทำคลอดซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่แม่ก็มาพอดีแถมตอนนี้แม่ก็คิดได้แล้วว่าลูกของเธอสำคัญกว่าความเชื่อที่เธอเชื่อมาทั้งชีวิตเวลาต่อมาแมรี่ก็คลอดลูกออกมาเป็นลูกสาวซึ่งมันก็ทำให้ดินดีใจมากที่เขามีลูกทั้งทั้งที่ตอนนี้มีผัวใหม่ไปแล้วเออเชื้อกูแรงทีเดียวติดส่วนบาทหลวงเกฟที่โคตรจะเคร่งเรื่องศาสนาก็กำลังต่อต้านกับตัวเองอยู่นอกโรงพยาบาลเพราะใจของเขารักเด็ดแม่มากแต่ก็ยังติดอีโก้ด้านความเคร่งที่สะสมมานานชีวิตแม่งโคตรสับสนส่วนแมรี่กับแพทริกก็รักกันและคบหาดูใจกันแบบ happy ending เออเดี๋ยวถึงตากูทำลูกบ้างซึ่งหนังเรื่องนี้ก็มีแง่คิดหลายด้านที่พยายามสื่อสารว่าความเชื่อไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ถ้านำความเชื่อมาปนกับการใช้ชีวิตจนความเชื่อมีอิทธิพลมากกว่าความเป็นจริงอาจจะทำให้การใช้ชีวิตนั้นยากลำบากจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมั่วไอ้ตัวกันแบบนี้เพราะฉะนั้นจะต้องแยกหลักความเชื่อกับความเป็นจริงและนำสิ่งดีๆมาใช้แค่พอประมาณแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ